สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ พบกันนะครับกับช่อง YouTube เกตน์สิรีฟาร์ม วันนี้เอาหนุ่มๆรอๆนะครับ เพิ่งจับขึ้นฝูงเมื่อคืนนะครับ มาให้ชม ตัวนี้เป็นพม่าง่อนนะครับ สีแดงรอๆเลยนะครับทรงสวยๆ หน้าตารอๆครับตัวนี้นะ ไก่อายุเจ็ดเดือนนะครับ น้ำหนักตอนนี้ สองจุดห้า โลครับ กระดูกโครงสร้างดีนะครับ รูปหล่อมากครับ คางเขาสีแดงรอๆเลยนะครับ ปีกข้างนี้เต็มนะครับ ปีกข้างนี้นะครับ เป็นปีกเส้นน้อยหนึ่งเส้นนะครับ เป็นปีกเส้นน้อยเราหักครับ ไม่มีปัญหาต่อการชนนะครับ สวยมากครับ สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับ ก็ แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ครับ เดี๋ยวผมจะลง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ชอบไก่นะครับ ไก่หนุ่มไก่สาวไก่พร้อมชนนะครับ ลูกไก่มีทุกรุ่นนะครับ สนใจก็ แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ครับ รอๆเลยนะครับตัวนี้ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง YouTube เกตน์สิรีฟาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณครับ